การแสดงนี้หาชมไม่ได้ง่ายๆนะครับ กับการขับซอระดับประเทศเชิญรับชมได้เลยครับ
ขอบคุณน้ำใจ เอาแม่มานี่คนไทยขั้นเทพคนนี้แม่ขอชี้ขอบคุณได้พอบัวชุมที่ได้มาพบขอบคุณอาจารย์มานพมาจากสถาบันมช
อาจารย์เพชรโตยอาจารย์เพชรโตย
แม่นค่ะ เจ้าปธรรมดา
อาจารย์เพชร แถมนอคนเก่งคนกล้าพี่น้องตัวหน้า ได้หันผลงานวันนี้ใจ เบิกบานมหันเปิ้นที่นี่ลวดสวัสดีอาจารย์สองคน
ฟ้อนเลยเอางามๆ
แต่ว่าไอ้ตกมาไอ้เลยฟ้อนมาได้
ขอจักชื่นชมมานั่งลาส่องมาหน้ารายการที่มีมาก็ของล้านนาโบราณอีแม่เป็นผู้ ปราสนาคือลูกหลานตันนาเต้าของเชียงใหม่ เดิมก้าวก็กลัวเป็นเต้า มันลูก
กลัวมันสูญหายอีกเด้เนาะ
เจ้า
หลังจากได้ชมแม่ครูบัวชุมแล้ว แม่ครูบัวชุมยังได้พาลูกศิษย์ซึ่งเป็นเยาวชนซึ่งรักและสืบทอดการขับซอมาแสดงร่วมกัน เยาวชนเหล่านี้จะทำได้ดีแค่ไหนไปชมกันเลยครับ
ชีวิตของคน เมืองโบราณคนใดจะแต่งงานต้องเดินตามวิธีคือมันนะถูกต้องตามประเพณีเสาะหาคนดีมาเป็นแม่บ้านต้องเข้าตามตรอกออกตามประตูถูกห้องมาถูกคูเปิดมีขีดขั้นต้องเลือกคนดีเอามาเป็นแม่บ้านบัดใจเลือกก้างามอย่างเดียว
น้องเป็นสาวหน้าขาวอ้อล่อตึงบ่มีภัยต้อตึงบ่มีภัยตำพ่อแม่สั่งสอนตึงมือตึงวันเป็นแม่ยิงแม่ยางคือระวังตัวเก่าป้าใจบะเดวเป็นป้าใจสมัยไว้อกไว้ใจบะได้เนอะเจ้าป้าในอินเทอร์เน็ตน้ำตาจะเจ็ดหัวเข่าจะไปว่าแม่เท่ามาเตือน
เสียดายเสียดายเสียดายเวลาน้อยล้อมปล่อยผู้ดำเนินรายการนายจะโซสาธิตเรื่องการจีบพือหอนแต่ตามน้อยรายการคือเวลาผมน้อยผมชื่อสีพลแถมพลนอตนารีลวดกราบสวัสดีการขับสอขอบจอย และน้อง
สวัสดีเจ้า
ครับ